เพราะไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น อะไรที่คิดว่าได้ชัวร์ๆก็หายตัวไปในพริบตา แต่เจมส์เข้าใจครับ และอยากให้ทุกคนใจเย็นและตั้งสติ เจมส์อยากจะบอกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจัดการได้
จัดการยังไงอะ
เจมส์อยากชวนให้ทุกคนมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มั่นคง และแน่นอนยิ่งกว่าเดิม ง่ายๆครับ แค่เปลี่ยนวิธีตั้งรับใหม่ จากที่คิดว่าประกันรถยนต์ต้องจ่ายก้อนใหญ่ ให้เป็นการผ่อนจ่ายแบบไม่กระทบ พร้อมสิทธิประโยชน์อีกมากมาย แค่เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตของเราทุกคนดีขึ้น เพราะเจมส์อยากให้ทุกคนกลับมามีชีวิตที่มั่นคงยิ่งกว่าเดิม และแน่นอนยิ่งกว่าเคย ต่อจากนี้ไม่ว่าชีวิตคุณจะต้องเริ่มต้นใหม่อีกกี่ครั้ง จะต้องเจอกับอะไร ก็ไม่ต้องกลัว มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มั่นคงกับเจมส์ได้แล้ววันนี้ที่ TQM www.tqm.co.th หรือโทร 1737 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ประกันสำหรับมนุษย์เงินเดือน รับประกันโดย กรุงเทพประกันภัย